ชมันนี่นี่คือ Atto ทรี เวลา อี วี ชนทีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้องยกเซตอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เข้าเกียร์เองเปลี่ยน Power Domain เนี่ยเขาต้องเปลี่ยนทั้งลูกลงทั้งมอเตอร์เลยเหรอนี่คือเรา รื้อมันออกมาแล้ว
ใช่ครับ
BYD Atto ทรี เกียร์เปลี่ยนเองระหว่างขับขี่ เปลี่ยน Power Domain แล้วจะหายจริงไหม เจ้าตัวนี้ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวคลิปนี้พาไปชำแหละกัน โยสวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้นะต้องบอกว่าเป็นรายการใหม่นะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ ชื่อว่าชำแหละดูให้รู้กันไปเลยนะครับ ซึ่งเราจะเอารถ อี วี นะครับมาพามาชำแหละและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นกระแสที่มันเป็นปัญหาอยู่นะ เพื่อสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นนะครับ นี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัว Atto ทรี คันนี้เลยนะครับ เราจะพามาชำแหละกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปชำแหละนะครับ วันนี้นะฮะผมมีคุณหมอที่ชวนชำแหละด้วยนะครับ คุณนัทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับอ่า
โอ้สวัสดีคร บ นี่คือคุณนัทจากเพจ All อี วี Service นะซึ่งเป็นรายการที่เราคุยกันว่าเราจะมาชำแหละดูอยากให้คุณนัทแนะนำตัวให้คนทางบ้านได้รู้หน่อยฮะ
ครับ ครับ ครับผมมนัสนะครับก็ ดูแลเพจ All อี วี Service นะครับซึ่งจริงๆเราก็มีแอดมินอยู่หลายท่านที่ดูแลด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของผมเองเนี่ยก็ดูแล อี วี เนี่ยของผมจะดูแลในส่วน System ของ Control และก็มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับ
อ่า ครับ ซึ่งเห็นคุณนัทบอกว่าทำด้านเครื่องมือกลหนักที่เป็นไฟฟ้ามานานแล้ว
อ่า ครับจริงๆจริงๆมอเตอร์เนี่ยครับเรามีความเชี่ยวชาญมาก่อนเพราะว่ามอเตอร์ลักษณะเดียวกันใน
อืม
อี วี เนี่ยมีอยู่ในประเทศไทยมานานในอุตสาหกรรมก่อสร้างซึ่งเราเนี่ยเชี่ยวชาญในการซ่อมซ่อมบำรุงนะครับการดูแลบำรุงรักษาระบบต่างๆของมอเตอร์ระบบนี้เป็นอย่างดีนะครับทำให้วัน้นี้พอ
อ่า อ่า โอ้ ครับ โอ
อี วี เข้ามาเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจที่จะ service หรือ maintenance มันได้เป็นอย่างดีครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าหมอศัลยแพทย์ด้าน อี วี นะครับทีนี้เรามาคุยกันเรื่องประเด็นนะฮะว่าไอ้เจ้าตัว
ครับ
Power Domain
ครับ
ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเกียร์เปลี่ยนเองของเจ้าตัว Atto ทรี คันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับมันคือส่วนอะไรฮะ
ครับก็คือส่วนนี้เลยนะครับ Power Domain นะครับ
นี
นะฮะก็รวม
่
อุปกรณ์หลากหลายไว้ใน body เดียวกันเลยนะครับอยู่ในจุดนี้นะฮะ Power Domain หลักนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่รับไฟสูงเข้ามานะครับ
อ่า
แล้วก็มีการจ่ายไฟสูงออกไปให้แบตหรือว่าระบบ Air System ต่างๆนะครับรวมถึงภายในนี้ก็มี main หลักคือ วี ซี ยู Controller ซึ่ง ก็คือกล่อง อี ซี ยู ของรถไฟฟ้านั่นเองนะครับตรงจุดนี้นะฮะ
โอ้โห นี่คือเปิดมาเราจะเห็นภาพเป็นอย่างนี้และแน่นอนครับในรายการชำแหละวันนี้เราไม่ได้แค่พามาดูแค่นี้เราจะพาไปดูชำแหละกันเริ่มจากส่วนของ
ครับ
Power Domain กันเลยไปดูกัน ชมันนี่นี่คือ Atto ทรี
ตัวนี้ก็เป็นซากที่เรานำมารื้อวิจัยนะครับ
ต้องบอกว่าเจ้าตัว Power Domain นะฮะของคันนี้ Atto ที่เห็นคุณนัทบอกว่ามันเป็นตัวเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกับกับเจ้าตัว BYD Dolphin เลย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับเป็นโมเดลเดียวกันอาจจะต่างกันแค่อุปกรณ์เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
เรามาดูมันใกล้ๆกันสักหน่อยนะครับ
ครับ
นี่คือ Power Domain
ครับ
ทั้งหมดเลยอันนี้คือขอบมันอยู่แค่ไหนฮะนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ฮะก็คือนี่ฮะ body รวม มาจากโรงงานแล้วเนี่ยนะฮะ power domain จะมาพร้อมกับ drive motor เลยแล้วก็ ชุดเกียร์ด้วยนะฮะเป็น body เดียวกันเลยนะครับ
โอ้โหก็คือไอ้กล่องนี้นะครับรวมกับตัวมอเตอร์
ครับ มอเตอร์ด้วยครับเป็น complete set ใช่ครับ
เกียร์นี้ เขาถึงบอกว่าเวลา อี วี ชนทีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้องยกเซตอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
และอย่างนี้เนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนนะอย่างอันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงเวลาเขาเปลี่ยนบอกว่าเข้าเกียร์เองเปลี่ยน
ครับ
power domain เนี่ยเขาต้องเปลี่ยนทั้งลูกลงทั้งมอเตอร์เลยเหรอ
ในกรณีนี้เนี่ยสามารถแยกเปลี่ยนได้เฉพาะ power domain นะครับนะแต่ในกรณีที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาถูกวิจัยมาพร้อมกันระหว่างมอเตอร์กับ power domain คือจัดชุดเซตมาด้วยกันเลย
อ่า
นะครับแต่ในกรณีที่มีปัญหา power domain เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เฉพาะ power domain อย่างเดียวนะครับ
ครับวันนี้เราจะพูดในส่วนของ power domain อย่างเดียว
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวในส่วน part อื่นๆนะฮะอดใจรอนะครับผมจะทำทีละโมดูลโมดูลเพราะแต่ละอันมันใช้เวลาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างพอสมควรนะครับเรามาไล่ที่
ครับ ต้องครับ
power domain ก็คือไอ้กล่องกล่องนี้นะครับกล่องกล่องนี้เนี่ยถ้าเราดูจากตัวอ่ะ
ใช่ครับผม
structure โครงสร้างนะครับ
ครับ
มันจะมีอันนี้คือรูอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น water cooling นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ
อันนี้คือชุดคอมเพรสเซอร์จะอยู่ฝั่งนี้อ่ะอ่ะคอมเพรสเซอร์จะอยู่นี่นี่คือเราถอดกันชนคอมเพรสเซอร์ออกก็คือจะเจออันนี้เลย
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับนะฮะ
นี่คือรู coolant ที่ต่อกับคอมเพรสเซอร์
ใช่ครับนะฮะก็คือสัมพันธ์กันระหว่าง coolant ของมอเตอร์ด้วยแล้วก็ของ power domain ด้วยนะครับ
อ่า
ใช้ระบบน้ำหมุนเวียนระบายความร้อนนะครับ
นี่นะฮะผมอยากให้ดูระบบ coolant ก่อนนะครับเราไล่ทีระบบนะฮะนี่คือ
ครับ
coolant
ครับ
ทีนี้เรามาดูระบบที่เป็น อ่าระบบไฟ
ครับระบบไฟตัวนี้นะฮะก็รับไฟ ดี ซี เข้านะครับจากการชาร์จทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เข้ามาที่ตัว Power Domain นะครับแล้วก็ชาร์จออกกลับไปที่แบตเตอรี่
ครับ
แบตเตอรี่ใหญ่นะครับด้านล่างครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะส่วนหนึ่งก็เป็น
ที่อยู่ด้านล่าง
high volt นะครับสามร้อยโวลต์มาเลี้ยงที่ Air Compressor นะครับ
แอร์คอมเพรสเซอร์ในรถยนต์ไฟฟ้าเป็น high volt หมดเลย
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้ถึงว่าระบบ high volt ไม่ทำงานแอร์ก็ไม่ทำงาน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่านี่ของ
นะฮะ
Atto ทรี นะคือใช้ high volt หมดเลยนะครับก็คือใช้จาก ดี ซี เวลาชาร์จจะเข้าที่นี่
ครับ ถูกต้องครับ
เห็นบอกว่าตัวนี้รวม onboard charger ด้วย
ถูกต้องครับเพราะเป็น onboard charger นะครับ
ตัวนี้รวมขับมอเตอร์
ถูกต้องครับเพราะมีอินเวอร์เตอร์อยู่ด้านในด้วยเช่นเดียวกัน
และนี่สายอะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้คือสายหลักเลยนะครับที่รับคำสั่งนะฮะอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือรับคำสั่งมาจากคันเร่ง ระบบเกียร์แล้วก็เซ็นเซอร์ body ต่างๆก็คือรับคำสั่งเข้ามาที่ main วี ซี ยู ด้านในนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อวีซียู ก็อยู่ในนี้
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างคือแทบแค่บอกว่าตัวนี้คือ eight in one
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อก็คือรวมทั้งสัญญาณจ่ายไฟ high volt ควบคุมมอเตอร์อยู่ในนี้หมดเลย
ถูกต้องครับ
นี่ นี่คือเรา รื้อมันออกมาแล้ว
ใช่ครับ
คือชุดนี้แยกกับมอเตอร์ได้
ได้ครับผม
ก็คือชุดนี้อ่ะถ้าเราถอดแยกโครงสร้างก็คือเมื่อกี้ที่เราเห็นจากตรงซากตรงนู้นนะฮะ
ครับ
คือชุดนี้ที่เรารวมพวก onboard charger วี ซี ยู บี เอ็ม เอส อ่าแล้วก็ ดี ซี ดี ซี นะครับ
ตัวนี้ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ทำงานร่วมกับมอเตอร์นะครับ
เกียร์ โอ้ที่อยู่ด้านใต้ตัวนี้
ถูกต้องครับ
อ่านี่คือคือห้องเกียร์นะครับมันต้องมีระบบทดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านี่แล้วก็ตัวนี้ตัวโรเตอร์
โรเตอร์ถูกต้องครับ
นี่ตัวนี้สเตเตอร์
ครับ
เรามาเริ่มส่วนที่เป็นสมองกันก่อนดีไหมฮะ
ดีครับ
โอ้โหนี่สายคือ
นี่นะฮะรับไฟครับเข้ามาทั้ง
นี่
เอ ซี และ ดี ซี ครับ
คือรับเวลาเราชาร์จนะฮะก็คือจะเป็นตัว ซี ซี เอส ทู นะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือมีหัวทั้ง Type ทู แล้วก็เป็น combo สองนะครับรับไฟเข้ามาสองวันนี้ปุ๊บตัวนี้มีอะไรข้างในครับ
ครับ
พี่
Power Domain ก็มี main หลักคือ วี ซี ยู นะครับ
อ่ะ
เรียกว่าเป็นหน่วยประมวลผลกลางของรถคันนี้เลยอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ
ครับ เราชำแหละกันดูเลยดีไหมฮะ
ดีครับ
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราแกะเราถอดสาย ดี ซี ก่อนนะครับตัวนี้มีการคลายน็อตไว้แล้วนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวแกะ
อ่าอันนี้
เอ ซี ก่อน ตัวนี้นะครับเราได้มีการแกะแล้วนะครับและเราก็ได้มีการทำทำสัญลักษณ์ไว้ให้ดูเพื่อเป็นการเข้าใจได้ง่ายนะครับ
โอเคงั้นเราไล่จากสายนี้มาเลยไหมฮะคุณนัท
อ่านะครับ
นี่นะฮะเราไล่จากสายว่าพอเราชาร์จเข้าไปเนี่ยไฟมันวิ่งจากไหนไปไหนก่อน
ครับ อ่าก็ไฟ ดี ซี เข้ามานี่นะครับ ดี ซี นะครับเข้ามานี่นะครับ
บวก อ่า
ก็ผ่านเข้ามานี่นะฮะผ่านเข้ามาทางนี้ครับ busbar ลักษณะ busbar ใหญ่นะครับแต่
นี่ดีซีบวกลบ
จะสังเกตได้ว่า busbar เนี่ยไม่ได้ถึงกันนะครับ ผ่านตัวนี้เป็น power relay นะครับรอคำสั่งเพื่อตัดต่อนะครับช่องนี้ฮะออกไปที่แบตใหญ่นะครับ
อ๋อ อ่า
รอคำสั่งตัดต่อจากไหนฮะนี่ฮะนี่คือ วี ซี ยู controller ตัวนี้คือ
ครับ
main หลักนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ เช็คว่าไฟเข้ามาหรือยังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งขาเข้าและก็ขาออกตรงนี้นะฮะขาออกนะครับ
ขาออกอ๋อ
ถ้าระบบรถตรวจสอบว่าระบบมีปัญหาหรือรถคุยกับตู้แล้วระบบต่างคนต่างมีปัญหาใดๆก็ตามนะฮะ
อืม อ่ะ
power relay ตัวนี้จะไม่ต่อ
ตัวนี้ อ่า
นะครับจะไม่ต่อ
อ๋อนี่ก็คือเวลาคุยกันว่าเฮ้ยชาร์จเข้าไม่เข้าเวลาเราเอ้ยเกิดปัญหาเนี่ยตัวนี้จะสั่งตัดเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวรถเสียหาย
ใช่ครับ ถูกต้องฮะป้องกันระบบแบตเตอรี่ด้วยเพราะว่าตัวนี้
อ๋อ
direct เข้ามาที่แบตเตอรี่ใหญ่เลยอ่า
ก็คือมันรับสัญญาณไปประมวลผลที่ วี ซี ยู
ถูกต้องครับ
แล้ววี ซี ยู จะสั่งให้เปิดทำงานอ่ะพอเปิดทำงานแล้วไฟวิ่งไปไหนต่อครับพี่
อ่า ก็วิ่งเข้ามานี่ส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้เนื่องจากว่าเป็น ดี ซี นะครับก็ชาร์จเข้าแบตเลย
อ่า เดี๋ยวเราดูนะฮะ
ชาร์จเข้าแบตเลยนะครับตัวนี้ฮะพอร์ตนี้ครับนี่คือพอร์ตนี้นะครับ
นี่นะครับชาร์จเข้าแบต อ่า
นะฮะไปเข้าที่แบตเตอรี่เลยครับ
นี่นี่นะครับนี่นี่ฮะพอร์ตอยู่นี้
นี่ครับ นี่ครับ อ่านะครับ
อ่า
ไปเข้าที่แบตเลยนะครับ
โอเค
อ่าส่วนหนึ่งนะครับเมื่อชาร์จลงแบตแล้วเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็มีไฟนะครับ busbar วิ่งมาที่นี่ฮะเข้าไปสู่วงจรหลักอีกวงจรหนึ่งก็คือลงไปสู่ ดี ซี to ดี ซี แปลงจาก ดี ซี กระแสสูงให้เป็นกระแส ดี ซี ที่เล็กลงนำไปใช้หลักๆก็คือชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็เลี้ยงระบบรถไม่ว่าระบบ
อ่า
entertain ต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆอยู่ในรถที่เป็น low volt นะครับ
อ๋อ ก็คือจะแปลงไฟ drop ลงมาแต่ยังเป็นกระแสตรงอยู่
ถูกต้อง ถูกต้องครับแล้วส่วนหนึ่งก็
อ่ะ
drop กระแสลงบางส่วนนะครับก็ส่งมาเลี้ยง Air Compressor นะครับ
โอ
จากสี่ร้อย
้
โวลต์นะครับก็เหลือ สามร้อย โวลต์โดยประมาณก็เลี้ยงที่คอมเพรสเซอร์
โอ
นะครับตรงจุดนี้เลยฮะ
้
Air out นะครับอันนี้แบต out นะครับ
สถาปัตยกรรมตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าถ้าเป็นส่วนใหญ่อย่างเจ้าตัว Atto ทรี อยู่ที่
ครับ
สี่ร้อย โวลต์อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เราจะได้รู้นะเพราะแต่ละรุ่นไม่เท่ากันอ่าเรารุ่นเป็นรุ่นนะ Dolphin Atto ทรี
ครับ อ่า
สี่ร้อย โวลต์
ใช่ครับ
อ่าเราไล่มา แอร์ ออก แอร์ แล้ว
ใช่ครับ
นี่คือ วี ซี ยู
ถูกต้องครับภายใต้ วี ซี ยู ก็จะมีนะครับเป็นชิป ไอ จี บี ที หรือจริงๆเราเรียกมันว่าระบบอินเวอร์เตอร์เพื่อทำการแปลงไฟ ดี ซี จากแบตออกมาแล้วก็แปลงไฟ
อืม
ดี ซี ให้เป็น เอ ซี เพื่อขับเคลื่อน
ครับ
drive ระบบมอเตอร์นั่นเอง
ก็คือแปลงในชุดนี้ด้วย
ถูกต้องครับอยู่ภายใต้ body นี้เลยครับเดี๋ยวเราจะชำแหละให้ดู
ชำแหละออกมาแล้ว นี่คือ วี ซี ยูนะครับ
ถูกต้องครับถ้าดูลักษณะ port แล้วก็คือกล่อง อี ซี ยู นั่นเองนะครับเหมือนกล่อง
อ่า
อี ซี ยู รถยนต์ทั่วไปนะครับจุดสำคัญก็คือรับคำสั่ง คันเร่งหรือระบบเปลี่ยนเกียร์ต่างๆเข้ามาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อมาประมวลผลแล้วก็ส่งต่อนะครับส่งต่อให้ระบบอินเวอร์เตอร์เพื่อ
อ่า อ่าโอเค
drive มอเตอร์
ครับ
เพื่อแจ้งว่าตอนนี้อยู่ลักษณะเกียร์ P
อืม
เกียร์ N
อ่า
ต่างๆนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
โอเค
โอเค
นะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะถอดให้เห็นอินเวอร์เตอร์กันนะครับอินเวอร์เตอร์อยู่ด้านใต้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
นี่คืออินเวอร์เตอร์ วี ซี ยู ส่งมาที่อินเวอร์เตอร์
ถูกต้องครับไฟ ดี ซี นะครับ main หลักจากแบตออกมานะครับเข้ามาที่นี่ฮะตัวนี้เป็น
เข้ามา
ดี ซี Capacitor นะครับลิงก์นะครับเหมือนกับกระจายสัญญาณ ดี ซี ออกมาเป็นสามส่วนนะครับสามชุดนะครับ
อ่า
ดี ซี เข้าไปแปลงออกมาเป็น เอ ซี นะครับสามจุดนะครับสามเฟสตรงนี้ครับนะฮะเข้าเป็น
อ๋อ
ดี ซี สามชุดนะครับแล้วก็ออกเป็น เอ ซี สามเฟสสามชุดเหมือนกัน
คือเอา ดี ซี มาแยกเป็นคู่นะสามคู่แล้วก็มานะครับแล้วก็มายิงเป็นความถี่คนละคลื่นกันนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะฮะเพราะว่ามอเตอร์ เอ ซี นะครับคือมันจะยิงเป็นเฟสเป็นเฟสนะมาช่วยกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ถูกต้องครับและลักษณะตัวนี้เป็นระบบความถี่สูงซึ่งถ้าเราจับคลื่นด้วย scope แล้วเนี่ยเราจะพบเลยว่า
อืม
ความถี่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ
โอ้โห
จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับเพราะว่าในกรณีที่เรา
มันเป็น
สั่ง เดินหน้าหรือถอยหลังคำสั่งมาที่นี่ฮะ
อืม
เพื่อส่งคำสั่งไปที่มอเตอร์นะครับก็คือลักษณะมีการสลับเฟสเพื่อให้มอเตอร์ทำการหมุนเดินหน้าหรือถอยหลังนั่นเองนะครับจะอยู่ที่จุดนี้เลย
อืม ครับ ครับ อ่าก็คือไฟนะครับสั่งมาปุ๊บ
อ่านะครับ
วี ซี ยู แปลงมาเป็น
ครับ
เอ ซี สามเฟสนะครับ
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะออกด้านล่างนี้
อ่าด้านล่างนี้นะครับไปเข้าที่ขั้ว
นี่ นี่
stator นะครับ
นี่นะครับนี่คือสามเฟสนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่มอเตอร์นะครับนี่คือไฟที่ออกมา
นะครับไปเข้าที่ขั้ว stator เลย ครับ
ป้อนมอเตอร์ทั้งหมดสามเฟส
ใช่ครับ
เอาแล้ว onboard charger พี่
onboard charger นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งจะแยกกันนะครับเดี๋ยวเราดู
อ่ะ
onboard charger ด้านล่างนะครับ
อ่ะพลิกเลยฮะโอเค
พลิกเลยครับนะฮะสามารถพลิกคว่ำได้เลยนะครับ
อื ม
พลิกคว่ำได้เลยนะครับ
โหนี่ นี่
onboard charger จะอยู่ด้านล่างนะครับ
โหนี่คือมันวางเป็น
นะฮะ
layer layer เลยนะ
ถูกต้องครับทุกอย่างรวมศูนย์อยู่ใน body เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้เห็น
โอเค
โอเคครับ
ฟ้าบโอ้โห
นี่ครับ onboard charger นะครับพอร์ต
โอเค
เอ ซี ด้านนี้สังเกตว่าจะแยกกันนะครับแยกกันถ้า
อ่า
ดี ซี เราชาร์จ ดี ซี เนี่ย ดีซีก็จะ
ครับ
direct เข้าแบตเตอรี่ได้เลย
อ่านี่คือ
ผ่าน contactor ที่เราอธิบายไปแล้วนะครับตรงนี้ส่วนพอร์ตนี้คือรับไฟ
ดีซี ครับ
เอ ซี ก็คือชาร์จไฟที่บ้าน
โอ
อ่าเอ
้
ซี ของเราเข้ามานี่ฮะ
ก็คือนี่วิ่งมาอย่างนี้
ถูกต้องครับ
นะครับอ่าวิ่งเข้ามาปุ๊บอ่าแล้วมันทำอะไรพี่
นะฮะ มานี่ฮะ เข้าวงจรนี่ฮะ เอ ซี หลังจากนั้นจะผ่านกระบวนการนะครับแปลงเป็น ดี ซี
อืม
นะครับแปลงเป็น ดี ซี เสร็จแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปด้านบนเพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่เช่นเดียวกัน
วิ่งขึ้นไปไปต่อตรงไหนนะอ่า
ด้านบนอ่าวิ่งเข้ามานะครับ
อ่า
วิ่งเข้ามาที่ด้านนี้ครับสายตัวนี้ฮะตัวนี้ครับ onboard charger
โอ
นะครับก็
้
ชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ใหญ่เช่นเดียวกัน
นี่ครับสองอันนี้
อ่าตัวนี้เลี้ยงแอร์นะครับตัวนี้คือ onboard charger นะครับ
โอ้
เส้นนี้มีความพิเศษคือในขณะที่เราไม่ได้ชาร์จ เอ ซี ตัวนี้จะใช้ไฟ ดี ซี กลับเข้าไปเลี้ยง ดี ซี to ดี ซี
อ๋อ
แต่ในขณะที่เราชาร์จ เอ ซี ระบบนี้ไม่ทำงานก็คือจะรับไฟ ดี ซี กลับขึ้นมาชาร์จกลับเข้าแบตอีกครั้งหนึ่งไปและกลับในทางเดียวกัน
และอย่างไอ้ระบบ วี ทู แอล อ่ะพี่ที่ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาแปลงเป็น
อ่า
เอ ซี แล้วออกไปใช้
อ่านะครับตัวนี้เนี่ยก็ ดี ซี จากแบตเข้ามาที่นี่ก็ผ่านจุดนี้แล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูวงจร
อื ม
วี ทู แอล กันด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อ่านี่นะฮะ
อาจจะต้อง รื้อนิดนึงนะครับ
ชำแหละอีกแล้วมา
ถูกต้องครับนะฮะ
โอ้โหชอบจริงๆนะฮะ
นะครับ
นี่นะครับเราถอด onboard charger แล้วอันนี้คือ
ครับดี ซี out ครับ
ดี ซี out
เข้าเป็น เอ ซี นะครับ
เอ ซี อ่านี่เห็นไหม
ครับ
เอ ซี
ครับ
ดี ซี นะครับ
ถูกต้องครับบวกลบออกนะครับ
อ่า แล้ว
นี่คือวงจรนะครับนะฮะอย่างที่ทราบกันเมื่อสักครู่คือ เอ ซี เข้าด้านนี้นะครับแปลงเป็น ดี ซี ฮะตัวนี้เป็น capacitor ไฟสูงนะครับก็แปลงเป็น
อืม
ดี ซี เนี่ย สี่ร้อย โวลต์เพื่อชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่ high volt นะครับก็คือเข้าเป็น เอ ซี ด้านนี้นะครับแล้วก็แผง control ฮะ
อ่า
onboard charger control ตรงนี้ฮะส่งกระแสมานะครับเสร็จแล้ว
อ่า ข้ามฟากมานี่
ข้ามฟากมานี่ฮะแล้วก็วิ่งออกมาชาร์จออกที่ ดี ซี ตรงนี้ฮะสังเกตว่าจะมีฟิวส์ ดี ซี อยู่
อ๋อมีฟิวส์ ดี ซี ตรงนี้
ถูกต้องครับนะฮะ protect ระบบชาร์จกลับไปที่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่
โอ
นะครับนะฮะ
้
รวมถึงด้วยลักษณะที่เหมือนมีความมหัศจรรย์ในวงจรเดียวกันนะครับจากที่ชาร์จ
อืมอืม
ดี ซี ออกไปแต่ในกรณีที่เราใช้
อ่าครับ
วี ทู แอลมันก็จะดึง
อืม
ดี ซี กลับมา
อ่า
เสร็จแล้วก็เอา ดี ซี กลับมาแปลงเป็นเอ
เป็นเอซี
ซีนะโดยผ่านขดลวดนะครับ
อ่า
หรือ transformer ตรงนี้ฮะ
ผ่านขดลวดนี้
transformer ตรงนี้นะฮะลักษณะที่มันทำงานเนี่ยจะเกิดความถี่สูงแล้วก็ความร้อนสูงฮะใน body ตรงนี้ฮะจะมีน้ำ
อ่า
coolant ไหลผ่าน
อ๋อที่เราเห็นตอนแรกว่ามันมี coolant ของชุด
นะครับ ถูกต้องครับอ่า coolant จะไหลเข้าไปวนผ่านระบายความร้อนตรงจุดนี้ครับรวมถึง
Power Domain อ่า
power MOSFET นะครับ
อืม
ฮะจะแปะอยู่บริเวณนี้นะครับจะถูกดูดความร้อนออกไปจากระบบตรงนี้สู่ระบบ coolant หมุนเวียนนะครับนี่คือ
โอ้โห
power MOSFET นะครับเรายืนยันได้ว่าช่างที่มีความชำนาญในอนาคตอันใกล้สามารถซ่อมได้แน่นอนเพราะนี่คือระบบอินเวอร์เตอร์นั่นเอง
โอ
นะครับลักษณะคล้ายกันกับอินเวอร์เตอร์นะฮะ
้ นี่คือสิ่งที่ทางเรานะครับทั้งผมแล้วก็คุณนัทเนี่ย คิดเหมือนกันคือเราคิดว่าเฮ้ย อี วี มาอีกหน่อยถ้าเกิดมันหมด warranty แล้วไม่ว่าจะด้วยระยะทางหรือเกินแปดปีนะครับเราไม่ต้องยกชุดเปลี่ยนถ้าเราเข้าใจวงจรมัน
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราสามารถเปลี่ยนแยกชิ้นได้
ถูกต้องครับเพียงแค่เราเข้าใจกระบวนการแกะหรือถอดให้ถูกต้องถ้าเราเข้าใจไม่ถูกต้องการแกะเนี่ยเราอาจจะทำให้มันเสียหายมากยิ่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ความระมัดระวัง
นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น อืมอืมอืม ครับนี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่เราสองคนตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
หลังจากที่เราดูชุด control เรียบร้อยแล้วครับก็จะส่งไฟไปที่มอเตอร์ก็คือไฟสามเฟสซึ่งตรงนั้นก็คือจะมีมอเตอร์และเกียร์นะครับแน่นอนพอมันอยู่ด้วยกันเราต้องชำแหละนะครับอ่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอยู่ด้วยกัน ถูกต้องครับ
นี่นะครับคือไฟมันจะเข้าตรงไหนครับพี่จากตรงนั้น
ไฟจะเข้ามาที่ขดลวดนะครับ stator ตรงนี้นะครับนะครับเพื่อสร้างความถี่สนามแม่เหล็กนะครับเพื่อ
นี่
drive ตัวโรเตอร์นะครับ
อ๋อก็คือมันต่อกับเคสลงมา
ตัวนี้ฮะ ใช่ครับ
วิ่งลงมาตรงนี้และไอ้ขั้วตรงนี้เนี่ยจริงๆมันต้องใส่ตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
อ่าแต่นี่เขาถอดออกมากับตัวโรเตอร์กับ stator ออกมาแยกกันแล้วก็จะไฟจะมาเข้านี้ทั้งหมดสามเฟสยิงปุ้งปุ้งปุ้งมอเตอร์ก็จะเกิดการหมุนพอมอเตอร์หมุนเสร็จไปไหนครับพี่
ครับ ก็มาที่ชุดเกียร์นะครับเพื่อส่งกำลังออกที่เพลาขับเพื่อหมุนล้อนั่นเอง
ก็คือเอากำลังส่งลงล้อนะฮะเปิดให้ดูเลยดีกว่าไหมพี่โอ้โหนี่
ได้ครับยินดีเลยครับ
มา
นะฮะ
อืม โห ชุดเกียร์ นะฮะนี่คือชุดเกียร์ของตัวมอเตอร์
ใช่ครับ
โหนี่ทดเยอะไหมพี่
นะ ตัวนี้อัตราทดสิบต่อหนึ่งนะครับ
สิบต่อหนึ่ง
ถูกต้องครับ
แล้วมันเข้าตรงไหนอะพี่
ตัวนี้นะครับมอเตอร์นะครับนี่คือชุดเฟืองมอเตอร์นะครับเข้าด้านหลังตรงบริเวณนี้นะครับ
อ๋อเฟืองนี้เข้าด้านหลังตรงนี้อ๋อ
นะฮะเข้าไปด้านนี้นะครับผมนะฮะ
แล้วเอาอะฮะ
ตัวนี้เมื่อมอเตอร์หมุนแล้วนะครับ output นะฮะเราลองดูที่เฟืองลักษณะการหมุนนะครับ
ครับ อ่า คือเข้าตรงนี้
อ่านะฮะ อ่าการหมุนนะครับนะฮะเมื่อหมุนแล้วนะครับหมุนแล้วตรงนี้ฮะเพลาขับล้อนะครับ
อ่า อ๋อ อ๋อนี่คือเพลาขับล้อ
ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
ออกบริเวณนี้ครับเพลาขับล้อ
อ๋อนี่ก็คือมันจะหมุนตรงนี้เลยนะฮะ
นะฮะ ถูกต้องครับอ่าเราลองวางดู
อ่าอ่า
นะครับ
ก็คือจะหมุนอย่างนี้
อ่าใช่ครับ
โอ
สังเก้ตว่าถ้าเราหมุนตรงเนี้ยหลายรอบมากกว่าตรงนี้จะได้หนึ่งรอบ
เพราะว่ามันต้องเอากำลังนะมอเตอร์มันเป็นหมื่นรอบ
นะครับ ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นหกพัน รอบนะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันรอบ
ทดสิบต่อหนึ่งแล้วก็คือ หนึ่งพันหกร้อยรอบไม่เกินนี้ครับทำให้ได้แรงบิดดีขึ้นนะครับลักษณะเกียร์ใหญ่
พันหกร้อยรอบ เกียร์ P มอเตอร์นะครับรับไฟมาไฟส่งกำลังเข้ามอเตอร์มอเตอร์หมุนผ่านชุดเกียร์หลังจากนั้นก็กำลังลงเพลาล้อเกิดการขับเคลื่อน
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ถือว่าเห็นภาพนะครับของเจ้าตัว Power Domain ทั้งหมดเลย ทีนี้นะครับเรามาสรุปกันนะฮะจากปัญหาที่เขาบอกว่าเกียร์เข้าเอง N เป็น
ครับ
P นะครับเกิดจาก Power Domain เนี่ยเรามาดูการทำงานกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยพอเข้าเกียร์แล้วมันทำงานยังไงนะจากเจ้าตัว Power Domain นะครับเริ่มจากอย่างแรกนะนี่เราเขียนบอร์ดออกมานะครับแบบง่ายๆผมเข้าเกียร์ปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำอะไรก่อนก่อนครับพี่นัท
ครับก็เข้าเกียร์นะครับก็คันเกียร์จะส่งสัญญาณนะครับสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือมาที่
อ่า
วี ซี ยู
อ่าวี
นะครับ
ซี ยูนะครับ
หรือแผง control หลักนั่นเองนะครับและส่วนหนึ่งก็ส่งไปที่จอ
อ่า
display ว่าขณะนี้อยู่ตำแหน่งเกียร์อะไร
อ่าก็คือเข้าเกียร์
นะครับนะฮะ
N อยู่หรือ P อยู่คือแสดงว่าตอนนี้สถานะ
อ่า อ่านะครับ
เกียร์อยู่ไหน
ก็ถ้าในกรณีปกติการเข้าเกียร์เข้าเกียร์ D นะครับก็คำสั่งมาที่ วี ซี ยู วี ซี ยูก็สั่งไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็สั่งไปที่มอเตอร์ว่าอ่ะต้องเดินหน้าแล้วนะหรือต้องถอยหลังทีนี้ในกรณีปัญหามันก็อาจจะเกิดได้ว่าคำสั่งเนี่ยฮะอาจจะไม่สัมพันธ์กันอาจจะปัญหาทางซอฟต์แวร์หรือว่าทาง
อ่า ครับ อ่า อ่า
electronic part นะครับที่ทำให้มันมีปัญหาแล้วก็ทำให้ผลที่แสดงออกมาบนหน้าจอเนี่ยอาจจะรวน
อ่า
N หรือ P กันแน่นะครับ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่ามันคือ power electronic control ซึ่งจริงๆ
นะฮะ
ถ้าแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือต้องไปลงซอฟต์แวร์ใหม่ อัปเดตซอฟต์แวร์แต่ถ้าไม่หายน่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์
อ่า ครับ ก็ ถูกต้องครับก็อาจจะเป็นที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัวมีปัญหาอาจจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนโดเมนเลยทีเดียว่นะครับ
อ่า อ่า ครับ อาซึ่งก็คือชุดไอ้ power domain นะครับ
ถูกต้องครับ
power domain เนี่ยมันก็จะมีออกมาอย่างที่เรารู้ครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ วี ซี ยู onboard charger ดี ซี to ดี ซี
ครับ
เอ็ม ซี ยู อันนี้ก็คือ Motor Control Unit นะครับที่มี Inverter นะครับแล้วก็
ถูกต้องครับ ครับ
พี ดี ยูพี
ครับตัวนี้เป็น power นะครับ
ดียูนี่
power drive unit นะครับ
อ่า Power Drive Unit นะที่ควบคุมไฟฟ้าของรถ
นะครับครับ ครับ
บี เอ็ม เอส Controller นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ บี เอ็ม เอส มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ่าก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยอ่าเป็นเหมือนกับเป็นต้นทางของ บี เอ็ม เอส ที่รับคำสั่งหรือสอดประสานกันกับ Main บี
อ่า
เอ็ม เอส ที่อยู่ในชุดแพ็คแบตเตอรี่อีกด้วยนะครับนะฮะ
แบตเตอรี่อ่านะครับ แล้วก็มันมีมอเตอร์อย่างที่เราเห็นนะครับพร้อมกับชุด
ครับ
transmission
ครับ
ที่มันอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นว่าเห็นภาพว่าทำไมเข้าเกียร์ผิดแล้วต้องไปเปลี่ยนเจ้าตัว power domain
ใช่ครับ
นะถ้าเปลี่ยนคิดว่าน่าจะหาย
ถูกต้องครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการชำแหละ power domain นะ
ครับ
ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ โอ้โห มันซับซ้อน
อ่า
มากกว่าที่เราคิดนะครับ
ครับค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวนะครับตัวนี้เนื่องจากว่ามันรวมเทคโนโลยีหลายอย่างไว้ใน
อ่า
body เดียวกันนั่นเองนะครับ
โอ้นี่แหละครับ คือเทคโนโลยีของยานยนต์ฟ้า ซึ่งตามความตั้งใจของรายการนี้ว่าเราอยากสร้างให้เกิดความรู้ อยากให้เกิดช่างเก่งๆ ที่สามารถซ่อมรถ อี วี นะ เมื่อประกันหมดแล้วนะครับหมด warranty แปด
อ่าครับ
ปี หรือระยะเกิน หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะ แต่ละค่ายกำหนดนะครับ
ใช่ครับ
นี่เราถึงเราทำออกมาชำแหละให้เห็นว่าอันไหนที่เราสามารถซ่อมได้ซ่อมไม่ได้นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วฮะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มีรายการอย่างนี้อีกนะเราเปิดรับสปอนเซอร์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือช่าง หรือสปอนเซอร์จากทางค่ายรถนะอยากมาทำอย่างนี้ให้เกิดการ training ในองค์กรทางเราก็ยินดี support นะครับเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้าอย่างที่
ใช่ครับ
เราสองคนตั้งใจนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทจาก All อี
ครับ
วี Service ด้วยนะคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับสำหรับการชำแหละ Power Domain นะครับเปลี่ยนแล้วจะแก้ปัญหาได้จริงไหมหรือเห็นของจริงแล้วเกิดอะไรปิ๊งขึ้นมาสามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทำรายการดีๆนะครับสำหรับรายการชำแหละดูให้รู้กันไปเลยนะจะพาให้ดูกันอีกนะครับว่าตอนหน้าจะชำแหละอะไรสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ